พี่น้อง
จุ่มงามๆ
งามเลยพี่น้อง ขาเห็ดเลยพี่น้อง เออ น้ำลายไหลเลยพี่น้อง เห็นเห็ด
ผัดแซ่บครับเนี่ย ไอ้นี่ผัดแซ่บเลยครับเนี่ย พี่น้องออกเป็นหมู่เลยครับนี่ หก เจ็ด แปดดอกครับบอกนี่
ขาวบานปานดอกไม้เลยพี่น้อง
สวัสดี สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะครับพี่น้อง นี่ก็
สวัสดีค่ะ
พาแม่น้องอ้อยมาเลาะหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง พ้อเห็ดขี้เถ้าค่ะ
อาจจะไปเก็บเห็ดปวก ได้เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้อง
โพนเลยพี่น้อง
พ้อแล้วครับพี่น้อง พ้อเห็ดแล้วครับ
นี่พี่น้อง อาจจะไปจิ้มเห็ดปวกหรือจิ้มเห็ดขี้เถ้าพี่น้อง คืนกับฝนตกอีกค่ะ
ดอกงามๆ พี่น้อง สะอาดเลยครับ ถืกฝนขาวจนบุ้นนะครับนี่ พันธุ์ขาว จุ่มงามๆ จุ่มงามๆ พี่น้อง สุดยอดเลยจุ่มครับ เห็ดขี้เถ้า หมานหมานพี่น้อง หมาน
งามเลยพี่น้อง
พี่น้อง จุ่มงามๆ ครับ ดอกงามๆ ครับ เอ้ย ดอกนี้พี่น้อง อัศจรรย์เลยครับนี่ ปุ่นครับปุ่นเต็มพี่น้องเบิ่ง ขาวจนพูนนี่ครับ
ขาวปานดอกไม้เลยพี่น้อง
บ้านมันดอกไม้ครับ ขาวจนพูนนี่ครับนี่ พี่น้องออกเป็นหมู่เลยครับนี่ หก เจ็ด แปดดอกครับบอกนี่
ขาวบานปานดอกไม้เลยพี่น้อง
นี่ได้พัดหนึ่งนะครับ เห็ดที่แซ่บที่สุดในสามโลก พี่น้อง ออกอ้อมโพนหน่อยเลยครับนี่ เห็ดขี้เถ้าครับ หลังบ้านเพิ่นก็บ่กินหรอกครับนี่ บ้านเก็บเห็ดตับเต่า มื้อนี้เก็บเห็ดขี้เถ้า
เห็ดมันมือนะคะพี่น้อง เห็ดอ้อมโพนค่ะ
เป็นตาแล้วครับนี่ หาต่อครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ
พี่น้อง
ขึ้นกระตาแล้วครับ พี่น้อง พ้อแล้วครับนี่
มาพี่น้อง เห็ดลอยออกเต็มหมู่บ้านพี่น้อง เอาแต่เห็ดตับเต่า เดี๋ยวเอาเห็ดป่าค่ะ แต่เห็ดหนอง
พี่น้อง คือออกหน่อยครับ เฒ่าหมดละ ดอกเดียวครับ ละโงกเหลือง
พี่น้อง
อยากเกิดแฮงครับ หม่องนี้บ่เคยเกิด เกิดครับ พี่น้อง พ้อแล้วครับนี่
ใหญ่นะคะพี่น้อง
งามๆครับนี่ เอาแม่เก็บเลย ดอกใหญ่
นี่พี่น้องนะคะ โอ้ พี่น้อง
สวยงามๆครับ นี่พี่น้อง พ้อเห็ดละโงกเสยครับนี่ ได้บานแล้วครับ ถืกฝนเมื่อคืน โอ้ เช้านี้ก็พอได้ป่นอยู่ครับนี่ พอได้ผัดอยู่ครับนี่ นี่พี่น้อง
งามเลยพี่น้อง อ้าว บานเต็มเลยพี่น้อง บานดอกไม้เลยค่ะ โอ้ ค่ะพี่น้อง
เห็ดแซ่บ เห็ดแซ่บพี่น้อง
ตกใส่ค่ะ
ฝนตกใส่เมื่อคืนครับนี่
เต็มเลย เต็มเลยพี่น้อง
จุ่มงามๆ ครับ
พี่น้อง เห็ดขี้ลายแต่แซ่บเลยพี่น้อง พี่น้อง
จุ่มงามๆ
งามเลยพี่น้อง ขาเห็ดเลยพี่น้อง เออ น้ำลายไหลเลยพี่น้อง เห็นเห็ด
ผัดแซ่บครับเนี่ย แบบนี้ผัดแซ่บเลยครับเนี่ย
ตาพี่น้อง ปวกตาบค่ะ
นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับนี่ มันๆ ครับนี่ เห็ดแซ่บของผมนี่ แซ่บกว่าเห็ดทุกอย่างเลยครับนี่ เห็ดขี้เถ้านี่ครับ ล้างผัดกะเพราหอมห่วยๆ ครับ แกงกะแซ่บ ผัดกะแซ่บครับ จะได้คลิปนี้กะส่ำนี้ก่อนนะครับ ว่าออกมาเลาะเบิ่งซื่อๆ ครับ ได้เห็ดเสยครับพี่น้องเนี่ย เห็ดหยังก็บ่ออก เห็ดตับเต่าก็ออกไปหมดแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องไอซ์ พาตะลุยด้วยครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ